นะฮะ วันนี้เราผัดมาม่าให้ลูกกินกัน มีดังนี้ มันหอม ไก่ พริก ไข่ เด็กไม่กินผัก ใส่ไก่ กระเทียมไม่หอม หอมใหญ่ให้หอมตอกไข่ใส่ลงไป ใส่เส้นมาม่า ปรุงรส น้ำตาล ซอสปรุงรสนิดหน่อย เครื่องปรุงมาม่า พริกรสชาตินิดหน่อย ต้นหอมผักชีตามชอบแล้วแต่ตักใส่จานใส่จานเรียบร้อย on top ด้วยไข่ต้ม เสร็จเรียบร้อย อ้าวเสร็จแล้วครับคุณชาย ครับ